ผ่าดงไฟไปเลย มานี่คืออุปสรรคของเราคือควันขโมงไปเลยนี่ โอ้มีตะลุกบ่นอนี่นอ อือหืออือหืออือหือโอ้โหกลัวไหมแม่ขัน มันเที่ยวบ่หู เน็บข้างในก็ได้เจ้า แบบนั้นก็ได้เออ มันจะอยู่บ่ล่ะแบบนั้น เออแบบนั้นโอเค นะโมพุทธายะ นั่งข้างหน้าเลยครับเราสร้างพ่อหัวใหม่ครับผม ปัดทุกปัดโศกปัดโรคปัดภัยออกไปให้ มีแต่ความสุขความเจริญกับมาทานลำไปด้วย ของแล้วก็มีโอนด้วยนะครับ <laughs> มีโอนด้วยนะครับแม่แม่ทุกท่าน เหมือนแม่แม่เหมือนแม่แม่ลอดท้องออนไลน์นะครับ ร้านหน่อยให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไว้ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อนี่เอาเสร็จแล้วสามรอบครบแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ช่วงอยู่กับเราช่วง ก่อนค่ำ ช่วงบ่าย เราก็เดินทางไป on tour วันนี้นะครับซึ่งเราเข้ามาแล้วหนึ่งหมู่บ้านเนาะ แต่ว่ามันยังไม่มืดอ่ะ ยังไม่ค่ำ ตะวันยังไม่ตกดิน เรากะว่าอีก ไปอีกสักบ้านหนึ่งคือบ้านไม่ใหญ่นะบ้านเล็กๆก็กะจะประมาณสัก สี่สิบห้าสิบหลังคา ประมาณนี้ หรือถึงเจ็ดสิบประมาณนี้นะ ก็ คือเราจะเล่น ท่าไม้ตายสุดท้ายวันนี้มัน ไม่ค่อยหมานเนาะ วันนี้จะให้แม่ขัน ลองเอาโบทใหญ่นะฮะ ลงสนามบ้างนะครับ ยังไม่เคยได้เอาลงสนามเลยนะฮะ เพราะว่าควานลิงบอกว่ามันมันเต็มหัวไปหมดไม่มี <laughs> มันนั่งยากเนาะวันนี้ ยากง่ายเราก็จะลองแล้วล่ะครับ โอ้ ผ่าดงไฟไปเลย มานี่คืออุปสรรคของเราคือควันขโมงไปเลยนี่ โอ้มีตะลุกบ่นอนี่นอ อือหืออือหืออือหือโอ้โหกลัวไหมแม่ขัน อ่ะ เราจะลง ตรงนี้กัน เอาแม่ขันลง รถก่อนนะครับ เอา แม่ขันลง พันทิว จัดการใส่โบให้หน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วโบแดงแสลงใจ นี่ โบใหญ่นะครับโบใหญ่ ซึ่งวันนี้ ดูครับ จะได้หรือเปล่าวันนี้จะลองใส่ชุดใหญ่ดูครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม ใส่ดีๆใส่ดีๆ <laughs> บังตาแล้ว <laughs> คันทิว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอานั่นไปเน็บ เอาหางไปเน็บด้วยเออ เน็บใส่เทิง ใส่เทิง ใส่จังไดก็ได้ใส่จังไดก็ได้ให้มันได้เดี๋ยวใส่ให้เนี่ย คันทิวบ่หู เน็บข้างในก็ได้เจ้า แบบนั้นก็ได้เออ มันจะอยู่บ่ล่ะแบบนั้น เออแบบนั้นโอเค เน็บคนละแบบเว้ย ไป จะหมานหรือเปล่าครับโบแดงแสลงใจ <laughs> สาวโบแดงครับ โบชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่พิเศษมากๆจะได้เห็นโบแดงของแม่ขันเงินนะครับ เดี๋ยวเราตามไปนะครับผมคนหลายต้องเอารถไปจอดนะครับผม ไป ตามแม่ขันไปครับผม เอามาเจอร้านค้าแรก ก็จัดได้เลยทันทีนะครับนี่ โบแดงของเราหมานแล้ว ว้าว สุดยอดโชคหมานร่ำรวยเด้อคุณพ่อเด้อ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเกะกะทางเขานะครับผม โอ้เกือบมาไม่ทันนะฮะ นี่ก็เข้ามาเกือบได้ครึ่งบ้านแล้ว <laughs> เอา ทำไมควันเลง จะรอดท้องเหรอ โอ้ใส่วัวแดงนี่แรงฤทธิ์จังเลยแม่คัน แม่ขันจะได้รอดแล้วนะครับเข้ามาปุ๊บก็ได้รอดท้องช้างเลย เอาละเซ โบแดงแรงฤทธิ์เลย
ครับ พาลูกพา เต้าลอดท้องช้างครับ
มันไม่ครบอ่ะ ดอกไม้ห้า เทียนห้า อันนั้นหมายถึงถ้าห้าไม่ได้ไง หนึ่งสอง ใช่ไหมคะ พอถูก
ตอนนี้กำลัง เก็บดอกไม้ นะครับและก็เทียน
โอนได้ใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ แต่ว่าได้อันนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะเพียงแค่สองแต่ว่าทางครอบครัว
ลอดท้องครอบทั้งครอบครัวเลยนะครับ
แต่ว่าไหนเอาใหม่สิ เอาให้เขาก่อนเหรอคะ
เดี๋ยวพอลายพาเจเขาลอดท้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ตามมาครับ
ยายบอกกล้อง
หนาแล้ว นะครับเออพุทโธอยู่หลังธรรมะอยู่หน้าผู้ขาอยู่กลางพระฟังอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัวมาให้คุณครับตำรวจ พุทโธพุทธังกำจัดออกไปเสนามันทนเลยเข้ามาใกล้เออมันจุดน้อยล้านน้อยกันเลี้ยงง่ายง่ายไว้ได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ทำมาค้าขึ้นลำร่ำเลยรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเออวันนี้นะมะปะทับนะโมพุทธายะ นั่งข้างหน้าเลยครับเราให้สร้างพ่อหัวให้ครับผม เอานั่งเลย ปัดทุกปัดโศกปัดโรคปัดภัยออกไปให้เออให้มีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้นลำร่ำรวย อ่า เสร็จแล้วครับเด็ก
ให้ใหญ่เลยเอา
เอาให้เลย เอาให้หมดเลย
เอามามามา
เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย
เอาอะไรล่ะเร็วข้าวอยู่ไหน
เชือกนั่นเห็นไหมให้แล้ว
ว้าว
อันนี้เขาปั้นเจเด็กอันนี้เขาปั้นเจเด็ก
คือ
ไม่มีแล้วเลยล่ะ
ลอดท้องแล้วก็มีโอนด้วยนะครับ
แล้ว
มีโอนด้วยนะครับแม่แม่ทุกท่าน เหมือนแม่แม่เหมือนแม่แม่ลอดท้องออนไลน์นะครับ
สมัยใหม่ ตอนนี้สมัยใหม่แล้วเราต้องอัปเดตแบบนี้แหละ
บ๊ายบายละ เหลือเหลือ
ไป
โอ้ยกันหลังเห็นไหม
ว้าวว้าว
<laughs>
มาแล้ว
ไป
อืม
ไปกันต่อครับแม่ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อครับ คือคนที่สุรินทร์ด้วยนะครับที่ลอดท้องเมื่อกี้ เนาะ ที่ลอดแม่ขันเมื่อกี้เป็นคนทาง บ้านของเราด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะเดินทางไปสุรินทร์อีก ก็เขาดีใจใหญ่เลยที่ได้เห็นช้างบ้านเขา นะครับมาเดินแล้วให้รอดนะฮะ มีกล้วยให้กินอีกแล้วแม่ขันมีกล้วยให้กินอีกแล้ว เอาให้กล้วยแล้วก็ให้ทิปด้วยว้าวเก่งมากเลยขอบพระคุณมากๆนะครับให้โชคให้หมานร่ำร่ำรวยเด้อ
เก้าสู้ดีไม่คือเก้าเนี่ย
ดูตามไปอีกครับ อืม ลูกหลานรอดบ่คะ โอ้ว้าวงานนี้ควานทิวรับบทบาทเองเป็นพระอาจารย์เองเลย อ่ะ
อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้
วันนี้หมานหมานแล้วแม่ขันหมานแล้ว
หน่อยรอดท้องสร้างแล้วจ้ะพี่พี่น้องเบิ่งดูหน่อยเดี๋ยว
เอาหมาออกให้แน่ครับเออ เอาสามรอบสามรอบเวลาย่างไปเลยตามไปเพิ่นไปเออให้อยู่ดีมีแห้ง
สามรอบสามรอบ
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยลูกน้อยหลานน้อยให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไว้ให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อนี่เอาเสร็จแล้วสามรอบครบแล้ว นั่งลงนั่งลงให้สร้างคอหัวให้คุณพ่อเออ เอาปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจันไล่ออกไปให้เบิดให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อให้ทำมาค้าขึ้นลำลำเรื่อยๆได้ออีพอเด้ออ่าโศกโศกมันมันลำลำเฮงเฮงรวยๆก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะฮะ
ร้านย่าง
โอ้โหดูข้างหน้าดูสาวสวยของเราอือหืออะไรจะขนาดนาดสวยงามมาก ก็ฝากเอาช่องไว้ด้วยเด้อฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
นั่นนี่แม่บักบักเตอมันคือสำคัญแต่อุ้ยบักอันนี้เนาะ
ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อ สวัสดีจ้า ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ คุณแม่อ้อยด้วยนะครับ ที่เมตตาโบอันแสนสวยให้กับแม่ขันเงินของเรานะครับ สวัสดีครับ